Oh no!
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวมอนยโสเกษตรอเจาะผ้าแซ่บนะครับ <laughs> เปลี่ยนชื่อช่องมื้อละแปดเที่ย <laughs> โอเคมื้อนี้ว่าสิพาเขาไปเก็บบักถั่วปลูกไว้ ว่าคืออยากตำบักถั่วกับทอดหมูทอดปลาทูไปเถอะเนาะมื้อแลงเมนู โอเคครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่ามันสิได้จักหน่วย <laughs> น้องนุ่งเก็บตำซุมื้อซุมื้อมันสิเหลือให้เก็บบ่บุนี่ โอเคครับพี่น้อง ไปพี่น้องย่างไปทางนี้แหละ ทางข้างเฮียนนี่ละ <coughs> โอ้มาเก็บบักถั่วก็ลืมถุงบ่เป็นหยัง มันสิเหลือบ่ เข้าป่ามาแล้วครับพี่น้อง โอ้โหโอ้โหหมูป่า นี่แหละครับพี่น้องสวนผม สวนบ่าวมอนยโสธร เกษตรอเจาะ โอเคครับพี่น้อง มานี่ก็มาพ้อ คุ้มบักแตงเลยครับ บักแตง <laughs> โอ้ โอ้ มาเบิ่งกันครับพี่น้องสิได้จักหน่วยเด้อ ครับผม ในที่สุดก็ย่างมาฮอด ป่าบักถั่วแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งกันครับ ว่ามันสิได้ พอได้ตำบ่ครับ น้องๆเพิ่นเก็บไปแล้วล่ะมื้อเช้านี่ ก็เมื่อวานนี่ผู้ละรอบสองรอบละ <laughs> โอเคครับพี่น้องเฮามาเริ่มเก็บกันเลยครับ เขามองได้น้อบัดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวม่อนสิเก็บให้เบิ่งเด้อครับ ตั้งกล้องไว้ซะเนาะ <coughs> หาหม่องตั้งกล้องกันครับพี่น้อง ปั๊บเขาให้ โอ้ คือบ่เนาะ เก็บบักถั่วกันครับพี่น้องบัดนี้เฮา ลอดเข้าใส่เนาะเฮา นี่ก็สองหน่วย หน่วยเก็บมื้ออื่นหน่วยน้อย หาเก็บหน่วยใหญ่ เออ เอาปลาบักถั่วแล้วครับพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่ เอาโลดหน่วยนี่ หนึ่งหน่วย หนึ่งหน่วยแล้ว เป็นไงครับพี่น้องผลผลิต ผลผลิตของบ่าวมอน ยโสธร <laughs> มาตรฐานคือเก่า แต่สี่หน่วยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องย่างไปชมดีกว่า พาพี่น้องย่างมาย่างมาชมดีกว่าเห็นบ่ครับพี่น้อง <coughs> โอ้ย่างจำเนี่ยก็เหี้ยแตกดี แตกแล้วครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้องบักถั่วปีก็มีนะครับ ถั่วปีบ้านเฮาเนาะ เห็นบ่เนี่ยครับเก็บเอาเลย ถั่วปี หน่วยหนึ่ง เมนูมื้อแลงก็ ตำบักถั่ว ตำบักถั่วทอด หมู ทอดปลาทูไปซั่นล่ะครับพี่น้อง โอ้หลายอยู่เด้ครับพี่น้อง เดี๋ยวลอดลอดเฮาลอด ลอดไปเก็บบักถั่วปีกันพี่น้อง มีฮอดบักบวบด้วยครับปลูกไว้นี่ เห็นบ่ครับบักบวบนี่ บักบวบบักบวบ โอ้ กินบ่เบิดดอกเด้อบักถั่วกินบ่ทันดอกพี่น้องเอ้ย อายุแถว พระรามสองก็แวะมาเก็บเอาเด้อพี่น้อง เก็บไปกินเด้อ โอ้โห กินบ่ทันดอก เอาบักถั่วปีนี่ไปตำจังแซ่บคัก มีแต่บักถั่วปีบ่บักถั่วเดือนบ่มีบ่ <laughs> โอ้ย พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ไม่สิเอาเบิด โอ้ย เอาทางไหนก่อนเนาะ <laughs> เอาทางไหนก่อน ทางล่างก็หลายทางบนก็หลาย โอ้ยพี่น้อง นี่สิเหยียบบักบวบ ตายคอรอซะ ครับปลูกไว้ เอาสิ หาหม่องกองไว้ก่อน พี่น้อง เอากองไว้ซะก่อนบักถั่วเดี๋ยวค่อยมาเก็บยามยางเมื่อเนาะ ผลผลิตกองไว้ซะก่อนครับเตรียมมือ หันมาทางพี่ ปึ๊บ เห็นบ่ครับพี่น้องนอนลุงยิงนี่แต่บักถั่ว
Oh no!
บ่าวมอนยโสธรศิลปินป่าบักถั่วนี่นะครับ ต้นฉบับเขา <laughs> มาตรฐาน อุ้ย โอ้ย ดกคักเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับ ข้าวโพดกระปลูกไปเป็นแถว นี่ โอ้คันบ่เก็บนี่ก็คือ มื้ออื่นนี่ มื้ออื่นนี่กินบ่ทัน คันบ่เก็บมื้อนี้ พี่น้องเอ้ย ขนาดผมปลูกยี่สิบกว่าพุ่มเท่านั้นครับนี่ นับเบิ่งวันยี่สิบห้ายี่สิบหก พุ่ม เบิ่งติล่ะพี่น้อง เต็มกำอีกแล้วครับ เต็มกำอีกแล้วครับ <coughs> กองเลยซะเกินบ่ได้เอาถุงมา <laughs> มันซ่อนข้าวโพดเด้ผม ข้าวโพด เพิ่นกำลังเป็นฝัก ดูพี่น้อง ข้าวโพด เป็นฝักแล้ว ข้างล่างก็ ปลูกบักแตง เสริมไปนำครับ อันนี้ผักหม ดึงถิ่ม มันหก ผักหมก็กินได้คือกันครับ แต่ว่ากินจนเปิดแล้ว <laughs> ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บเด้อผักหมนี่ก็ได้ เนาะ มาเบิ่งทางพี้บัดพี่น้อง มาเบิ่งทางพี้บัดนี้ เบิ่งบักบวบผม เงานี่ โอ้เห็นบ่ บักบวบ ข้าวโพด บักถั่ว อืม บักถั่วแล้วก็บักแตงปลูกสามไปนี่ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยววันอาทิตย์ว่างงานสิมา เอาหญ้าหม้องนี้ก่อน มันรกล่ะ เอาเอามาเก็บบักถั่วต่อครับพี่น้อง อืม อืม สองหน่วยบักใหญ่เลย สองหน่วยนี่คือผู้ใดเอาไป คนแนมบ่เห็นบ่โอ้ยมองนี่มานี่ สงสัย มันอยู่ไกลเขาจะคนน้องเขาขี้คร้านย่างมากคือ <laughs> สงสัยอยู่ไกลน้องขี้คร้านย่างมาพูดล่ะอื้อ หน่วยบักใหญ่บักยาวแล้วพี่น้อง เอา นี่เก็บให้หมดเฮามื้อนี้ เมนูเราวันนี้ก็คือตำถั่วครับพี่น้อง ตำถั่ว ทอด หมูกรอบๆหน่อย โอ้ย นี่สิกินท่านเอา โอ้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง พูด เบิ่งติ ดก คักบ่ เอาบ่เบิดลี่ <laughs> ลี่อยู่หน่วยหนึ่ง มามองนี้ก็ ผัก เขาเอิ้นผักหยังก่อผักกวางตุ้งบ่ นี่ผมปลูกไว้ ไว้ออมใส่ปลาออมใส่หมูพี่น้อง หกอยู่ดอก เพราะว่าเก็บไปกินหลายเที่ยแล้วนะ ผมก็เลยบ่ได้เอาเอาหุ่นเพิ่น แต่ว่าก็พอเก็บได้อยู่ เบิ่งติล่ะพี่น้องถั่วเต็มกำอีกแล้ว <laughs> กินบ่เบิดดอกปลูก ยี่สิบห้าพุ่ม สามสิบพุ่มเต็มที่เอา เต็มที่สามสิบพุ่มครับ อายุแถวพระรามสองก็มาเอาเด้อ แสมดำนี่แหละครับ แสมดำ ปลูกอยู่ข้างคลองนี่แหละครับ อยู่ข้างคลองนี่แหละครับ คลองเพิ่นก็บ่มีน้ำดอกน้ำทะเลบ่คันหนุนอยู่ น้ำทะเลบ่คันหนุนขึ้น อาศัยน้ำฝนเอาครับ อืมบ้านนี้ ป่าบักแตงนี่มัน เอาตีนปลายๆไป คือบ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> บักแตงเก็บไปกินจน จนเบิดล่ะครับ สิรอด ตาพ่อหน่วยบ่บุนี่ โอ้ยบักถั่ว อันนี้ก็ผักกาด ผักกาดขาวปลูกไว้ พอได้เก็บกินกับป่น เต็มกำมือแล้วครับพี่น้อง เต็มกำมืออีกแล้ว สงสัยยายอ้วนต้องได้ไปขายแน่นอนวันนี้ <laughs> บ่ได้เอาถุงมานำเนาะพี่น้องเนาะคิดว่ามันสิบ่หลาย ผมบ่ได้เข้ามาหลายมื้อแล้ว มีแต่ น้องสาวกับน้องชายเพิ่นเก็บ ก็ปลูกไว้ให้พี่ให้น้องกินนี่แหละครับพี่น้อง บ่ได้ปลูกไว้ขายได้หยังดอกปลูกไว้กินนี่แหละครับ เห็นบ่ครับนี่ บักถั่วปี บักถั่วปี บักถั่วสิบสองเดือนซื้อเพิ่น <laughs> บักถั่วปีนั่นล่ะสิบสองเดือนก็สิปีหนึ่งตัวเนาะ พี่น้องเอ้ย ผมก็บ่คิดบ่ฝันว่าผมสิได้ปลูกบักถั่วได้กินไปนี่โอ้นี่นี่บักแตงหน่วยหนึงเอาเห็นแล้วบัดนี้ นี่นี่นี่ เหลียตา เหลียตาพี่น้องคือ <laughs> มาเบิ่งพี่น้องนี่เออ นี่ไงครับแตงกวา เดี๋ยวตำแล้วเดี๋ยวตำแล้วนี่ ตำกระแซ่บบักแตง ตำใส่บักกอก แต่อย่าลืมใส่โคกเด้อใส่แต่บักกอกใส่โคกบ่ใส่ก็บ่ได้กินนะครับพี่น้อง <laughs> มาตรฐาน โอ้โอ้โอ้ ส่วนนี่ส่วนป่าบักแตงครับพี่น้อง เก็บไปตำหลายรอบแล้วกินกับลาบกับก้อยแซ่บเบิดนั่นล่ะครับ สุดแล้ว อันนี้ก็ป่าผักกาดหินก็เป็นดอกแล้วครับ สุดแล้วสุดแล้ว อวยกลับเด้อบัดนี้ นี่ล่ะสวนเอาเจาะผมครับมีซ้ำนี่ล่ะบ่หลาย แต่ว่ากินบ่เบิดครับ นี่ เห็นบ่ผมปลูกบักแตงแซมไว้นี่ พุ่มใหญ่แล้ว ฟังทางนี้ ใส่แล้วบักถั่วเฮา เฮาไปกองไว้ใส่แล้วว่างั้น โอ้โห โอ้ยังเก็บบ่เบิดเด้อพี่น้อง นี่กองไว้นี่ เดี๋ยวเราค่อยมาหาแนวมาใส่ เออสิเอาเบิดอีหลีบ่ฮึมื้อนี้ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลาย ดอก พี่น้อง คือว่าพาพี่น้องมาเก็บบักถั่วไปตำซื่อ <laughs> โอ้ยเหี้ยแตกคือกันล่ะพี่น้องเข้าสวน เออ แต่ก็มีความสุขดีครับ บ่าวม่อนก็บ่มีหยัง มาฝากมาต้อนพี่น้องหรอกครับ คันผู้ใดอยากตำบักถั่วก็มาเก็บเอา <laughs> อยู่แสมดำพระรามสองนี่ล่ะตอนนี้ผมก็ได้ บ่ได้อยู่ยโสเด้ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพครับ แต่ว่าเวลาว่างเขาก็ว่าเฮ็ดสวนจังซี่นะพอได้อยากได้กินพอให้พี่ให้น้อง ได้อยากได้กินนำนะ ครับพี่น้อง พอให้พี่ให้น้องได้อยากได้กินนำ ประหยัดต้นทุนเนาะประหยัดค่ากับข้าว เนาะ เฮาก็สิได้หาแต่ค่าบ้านจังซี่นะ อันนี้พอเซฟได้ก็เซฟเนาะพี่น้องเนาะอยู่กรุงเทพ อืม บ้านเช่าเขาซื้อ โอ้ยสวนสุยางพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ อยู่กรุงเทพ ผมก็เชื่อว่าหลายคนก็สิเป็นคือกันกับบ่าวม่อนนี่ล่ะ สิ้นเดือนมาก็ค่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่า Wi-Fi ค่าเทอมลูก <laughs> โอเคครับพี่น้อง เฮาก็ สิเอาบักถั่วมาตำกันเด้อบัดนี้พี่น้อง <coughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่ง <laughs> ได้บักหลาย นี่แหละครับพี่น้องผลผลิต ผมซื้อเม็ด เม็ดบักถั่วมา ซองละสิบห้าบาทครับ ย้ำว่า ซองละสิบห้าบาท ปลูกได้ประมาณ สามสิบพุ่ม ครับผม ผมใส่ขุมละสองในครับ ใส่หลุมหนึ่งน่ะผมใส่สองเมล็ด ครับผม นี่แหละครับผลผลิตของผม <laughs> อะหยะพี่น้อง กินจนเหลือ แจกพี่แจกน้องโอ้ยสบาย โอเคครับพี่น้อง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับกันพี่น้องมีที่เอาเจาะไอ้แกะ อยู่ข้างคลองจังซี่ อันนี้มันก็บ่เป็นที่ผมหรอกครับมันเป็นที่ของหลวงเพิ่นเนาะ ข้างคลองน่ะ เพิ่นบอกผมว่า อันเฮ็ดให้มันเป็นแปลนแหน่เพิ่นว่าจังซี่นะ ผมก็เลยขอเพิ่นว่าผมปลูกบักถั่วปลูกบักแตงปลูกผักกินได้บ่ผม ผมก็ขอเพิ่นจังซี่ล่ะเพิ่นก็ว่าโอ้ดีเลยครับว่าซั่นดีเลยเพิ่นว่าดีเลยเออดีเลยผมก็จัดเลยนะ <laughs> โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องแหน่เด้อ ฝากพี่น้องเบิ่งแยงแหน่กดติดตามแหน่เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวม่อนก็ได้ ครับผม มันเป็นช่องน้อยๆผมก็เฮ็ด เพื่อความบันเทิงเพื่อความนี่แหละสนุกสนานไป ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม ให้กำลังใจบ่าวม่อนแหน่เด้อ ครับผม สวัสดีครับผม ไปกินตำบักถั่วนำกัน <laughs> มาตรฐาน ครับผมพี่น้อง ได้บักถั่วแล้วก็เฮาก็สิย่างไปหายายอ้วนเด้อบัด ออกจากสวนกันเด้อพี่น้องบัดนี้ นี่แหละครับ สวนบ่าวม่อน ยังยังคิดฮอดอยู่ยังอยากหันมาเบิ่งอีกอยู่ <laughs> เอาหันมาเบิ่ง ให้มันสวงซะมื้อแลงสิได้นอนหลับ <laughs> โอเคครับพี่น้อง หันกลับบัดนี้ กลับบ้านได้ บูป่าไปคือเก่าล่ะครับพี่น้อง บูป่ากลับกลับเมื่อคือเก่าครับ เอาบักถั่วไปฝากยายอ้วนกัน นี่ทางย่าง มาตรฐานเออ ทางย่างทางย่างของบ่าวม่อนนี่มาตรฐานครับข้างเฮียน อึ๊บ ไสล่ะยายอ้วนอยู่ไสล่ะ โอ้ยายอ้วนอยู่ไสเนาะ ได้ของมาฝากบักหลายเลยนี่ ยายอ้วนอยู่ไหน ยายอ้วนอยู่ไหนครับ โอ้ เอา นี่คือยายอ้วนครับตัวจริงเสียงจริง ยังบ่เบิดได้แม่นี่ ยังบ่เบิด เฮ็ดจังได๋สิเบิด ขายบ่ เอาไปขายบ่นี่ บ่ได้ซื้อ ชูรส <laughs> พี่ มีจานมีกับนี่นะพี่น้อง <laughs> เพิ่นกินข้าวกับป่น เอาคือบ่เอิ้นพี่น้อง ผมกินข้าวแม่นล่ะอีแม่ เอิ้นได้น่ะ กินข้าวเด้อว่าซั่น เออก็ว่าจังซั่นเนาะโอ้ย พูนสมผักกับหยังครับ ป่นหยังนั่น ป่นหยังยาย โอ้แน่นอนแต่ว่าแซ่บบ่ล่ะ อืมแซ่บอยู่แล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ว่า ยังหลายยังหลายยังเหลือบักหลายเลย เก็บบ่เบิดดอกมื้ออื่นก็ไปเก็บมาอีกสิได้ขายพุ่นน่ะเอิ้นพม่ามาซื้อเอาโลด โอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บ่หน่อยเลยพี่น้อง